เพิ่นเคยเขาเล่นในหัน พี่ขวัญ
มีไหมลูก ไม่มีใครอยู่เลย อืมโบเบ โบเบ ไม่มีใครอยู่เลย เออเออพูดเออจะเงี้ยเนี่ยที่มาที่จะได้พูดเลย
เคยพาคนอื่นไปหาของขวัญเด้ตอนนั้น เอาบ่แม่นมีรูปพ่อเพิ่นเพิ่นสิจะรูปพ่อเพิ่นบ่ พ่อตะลูก จิ้วเอาวิ่งวิ่งวิ่ง เดี๋ยวเอาปล่อยไปหันละลูกนะมันใหญ่โพดมันเถอะทะ
หนึ่งเอ้ย อ๋อเออต้นไม้
เอียง อ๋อทำไม
เออต้นไม้ ต้นบักซิดากับบักม่วง เออบักม่วง
มาเร็วมาเตะเร็วเตะบอลเร็ว
แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่บักม่วง
โอ้
หนึ่งสองหนึ่งสอง เอา หนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสองอ้าว บอล อยากเอาบอล
พุ่นพี่น้องยาอยู่ทางพุ่น อยู่แก่เถียงหน้าพุ่น โอ้ยบ่ล่ะมันจิตก โอ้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 
โอ้โอ้เจ้าสิไปไสเจ้าสิไปไส
อึ๊บอืม โอ้ยนั่น
โอ้ยไม่โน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 นี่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 โอ้ย ช็อกโกแลต
แล้วแรกๆนะ
ขึ้นข้างหลัง
แม่บอกคนไปนี่ว่ารถมาหาโมง
ตุลา ห้าโมงนะคะเพราะว่าพี่นัทเขายังทำไฟไม่เสร็จ จ้า พี่ปิ๊ก
ว้ายหนูไปเล่นอะไรมาเนี่ย
มาขึ้น
มาจากไหนลูก
อยู่
มาแล้วบอลมาแล้วเร็วๆพี่พลอย เอา
พี่แม่บอลแม่
มาแม่ย่าให้ให้ออกกำลังกายแม่ เออร่างกายเขาว่า
หมดเด้อมือนี่ ย้ายขาแตก
ติ้วย่าเตะมาให้แล้ว
ไปเลย
มาเตะมาให้ย่าน เปียอีก โสตาย
สุดเลย
โสตายเอ็ดเอานี่
ยายไม่ไหวยายขาหักกัน
อ่ะเตะเตะเตะ
ยายลายาย
ยายมาเตะพะนะ
ยายมือยายมือ เอามามา มามากับยาย มายายจะทำให้ดู อ่า ตะกร้อเขามีทำอย่างนี้ลูกอ่ะทำอย่างนี้นะ นี่ หัวใครวะ
หัวใครวะ ว่าเป็นลูกตะกร้อที่
เห็นไหมเห็นยายไหม เออเห็นยายเตะไหม เตะ